สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ครับ
ค่ะเอ่อในวันนี้จะเป็นเทปของอาจารย์ก้อยจะมาตรวจดวงให้กับทุกท่านที่เกิดทั้งแปดวันนะคะ ด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีค่ะ
ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับหลายๆท่านที่อุตส่าห์ บุกฝ่าอุปสรรคและปัญหานะคะ แล้วก็มีโชคลาภได้นะคะสำหรับตัวเลขที่ออกมานี่หนึ่งหนึ่งบนแปดแปดล่างนะคะ
อืม ครับ
บางท่านเนี่ยดูในเทปของไหว้เทพอะไรแล้วปังอ่าแล้วก็มีโชคอ่ะให้อาจารย์พงศกรเล่าดีกว่า
อืม ก็บางท่านก็อย่างที่เคยบอกไปในเทปก่อนๆหน้านี้แล้วก็ ที่อาจารย์บอกแต่ละงวดเนี่ย แต่ละรอบเนี่ยว่าต้องไหว้อะไรนะครับโดยการอาจารย์คำนวณจากดวงดาวนี่แหละนะครับแล้วก็ดูว่าดาวตัวไหนส่งผลนะครับอย่างรอบที่ผ่านมาอาจารย์ให้ไหว้ไฉสิงเอียะ
ค่ะ
นะครับหรือเทพเจ้าเงินตาให้ไหว้เทพเจ้าเงินตาก็จะมีไฉสิงเอียะมีท้าวเวสสุวรรณคือภาคเดียวกันเป็นภาคจีนกับภาคไทยนะครับหรืออาจจะเป็นพระพิฆเนศเจ้าแม่อุมา
ค่ะ
พญานาคแต่ว่า องค์องค์อื่นเนี่ยอาจจะต้องมีลักษณะเหมือนก้อนทองอยู่ที่ตัวท่านหรืออาจจะเป็นพระพระจีนที่ยกยกก้อนทองอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือองค์ไหนก็ได้ที่คุณไปไหว้นะครับแต่ถ้านึกไม่ออกก็ให้ไหว้แค่
ค่ะ
เอ่อองค์ชัยสิงเอี๊ยะกับ ท้าวเวสสุวรรณก็ได้แล้วเขาไปไหว้เขาเอาส้มไปไหว้ไหว้เสร็จดอกไม้เขาก็ไปเด็ดเอาเอามาไหว้น้ำหนึ่งแก้วจุดธูปขอโชคขอลาภเขาก็มีโชคก็มีโชคด้วยวิธีการอาจารย์บอกให้ไปไปไปไหว้อะไรยังไงในแต่ละรอบหลายคนเลยนะให้สังเกตนะครับแต่ละเทปที่อาจารย์ออกมาเนี่ย
อืม
อาจารย์คำนวณจากดวงจากราศีเนี่ยแหละนะครับเพื่อเป็นโอกาสแล้วรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่า รอบที่ผ่านมาเนี่ยเลขรหัสรับดวงเมืองโอ้โหสุดยอดเข้าอีกแล้วแปดสีก็ไปเข้าแปดเห็นไหมก็ยอมรับนะรอบนี้ใคร ผ่าด่านอรหันต์ได้นี่ สุดยอด
มีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งโอนเงินมาเข้าร่วมพิธีพระราหูโอนปุ๊บมีโชคลาภปั๊บ
อืม
กับเลขแปดแปด
ครับ
อืมก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอืม
ก็ ใกล้ใกล้จะจัดงานละเลขเกี่ยวกับพระราหูก็มาเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยพระราหูกำลังจะย้ายราศีนะคะจากราศีมิถุนเนี่ยเข้าราศีพฤษภในวันพฤหัสที่สิบ กันยายนนี้เวลาตีสองห้าสิบเอ็ดนาทีเป็นต้นไปนะคะพระราหูจะย้ายราศีจากราศีมิถุนเนี่ยเข้าพฤษภเนี่ยก็คือ เอ่อคนราศีมิถุนเนี่ยจะรู้สึกโล่งสบาย
จะเริ่มจะเริ่มดีขึ้น
<laughs> เริ่มคลี่คลาย
หลังจากปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยดวงโหเหมือน
ค่ะ
เหมือน
อึดอัด
มันสารพัดเรื่องสารพัดราวเลยนะ
ค่ะ
อืม
อ่างานนี้ก็ต้องราศีพฤษภต้องมีความอดทน มีความอดทนมีความหนักแน่นนะคะ
ต้องสู้เลยรอบนี้
ค่ะ นี่ต้องมาคุยกันว่าเอ่อคน
ก็
ราศีไหนที่มีผลกระทบบ้าง
มันกระทบทั้งสิบสองราศีนะอาจารย์ก้อย
ค่ะ มากน้อยแตกต่างกันไป
ไม่ ใช่ทีนี้ที่สำคัญก็คือกระดวงเมืองเนี่ยย้ายจากราศีมิถุนเนี่ยไปอยู่ราศีพฤษภเนี่ยดวงเมืองเนี่ยไปโดนในเรือนกดุมภะแปลว่าเรือนของการเงินของชะตาบ้านเมืองแล้วก็ดวงโลกนะครับแสดงว่าราหูเนี่ยจะมีความหมายเป็นเอ่อราหูค้นทรัพย์
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ราศีเมษราศีเดียวกับดวงเมืองเนี่ยต้องระวัง ท่านใดที่เกิดราศีเมษอันนี้ต้องระวังเรื่องการเงินให้ดีถ้าท่านกำลังหมุนเงินอยู่แบบตึงมือนะ ระวังจะหงายท้องได้นะอาจารย์บอกเลยเตรียมรับมือซะก่อนที่คลื่นลูกใหญ่มันจะมาจะมีปัญหาแน่นอนจะเดือดร้อนเพราะฉะนั้นละหนึ่งอย่าปล่อยเงินกู้สองอย่าเพิ่งลงทุนเพิ่ม
อืม ค่ะ
หรืออย่าไปกู้มานะครับเพราะบางทีมันจะเจออุบัติเหตุทางการเงินได้อาจารย์แนะนำให้
ค่ะ
save ตัว ให้ save ในเรื่องของการเงินเอาไว้อย่าเพิ่งลงทุนอดใจเย็นๆไปก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ราศีอื่นโดนไหมโดนทุกสิบสองราศีนะเดี๋ยวไว้ไปฟังคลิปเต็มๆของคนราศีพฤษภเนี่ยก็จะมีเรื่องมีราวนะครับหนึ่งจะระวังสุขภาพอุบัติเหตุ เลือดตกยางออกจะเสียทรัพย์จะถูกหลอกขโมยจะขึ้นบ้าน
ค่ะ
นะกลุ่มอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้นะครับแต่ถ้ามีความมีสิทธิ์แพ้ความ
การที่เรารู้ดวงล่วงหน้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ เรื่องของดวงเนี่ยค่อยๆศึกษากันไป ค่อยๆทำความรู้จักกันไปนะคะ
อืม
สำหรับเดือนหน้าเนี่ย อาจารย์พงศกรจะเปิดรับเปิดทำพิธีพระราหูย้ายราศีนะคะ จะเปิดรับให้บุคคลทั่วๆไปเนี่ยเข้ามานะคะ ตอนนี้คือเรียกว่ารับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าไม่สะดวกในเรื่องของสถานที่นะคะ รับจำกัดถ้าเต็มแล้วที่เหลือจะต้องเป็นลักษณะส่งรายชื่อเข้าเท่านั้น พิธีกรรมจะเป็นแบบพิธีกรรมโบราณนะคะ เป็นการเตรียมเครื่องของไหว้เนี่ยแบบโบราณ
คือแบบโบราณอาจารย์เรียนมาจากของหลวงพ่อเกษมวัดม่วงอ่างทอง
ค่ะ
อำเภอวิเศษชัยชาญนะครับอ่าหลวงพ่อเขาใช้อย่างนี้แหละสร้างวัดในการแก้ดวงอาจารย์เป็นเณรอยู่บวชที่วัดเนี้ยก็เห็นวิธีการแก้การทำอาจารย์ก็อยู่ในร่วมพิธีด้วยแล้วก็อาจารย์สืบทอดมานะครับโหคนจะแน่นเลยกับทุกเสาร์อาทิตย์ท่านจะทำพิธีนี้ซึ่งปัจจุบันวัดไม่ได้ทำแล้วนะครับเพราะหลวงพ่อท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็จะใช้วิธีนี้ช่วยตอนมาดูดวงก็ช่วยช่วยในการแก้ดวงคนก็เยอะมากนะครับอืม
ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นลักษณะพิธีกรรมโบราณ
เขาเรียกว่าโหราศาสตร์ภาคพิธีกรรมและเป็นสูตรโบราณนะครับอ่าเพราะเพราะฉะนั้นแล้วราหูเนี่ยถ้าถามเราไม่ทำได้ไหมก็ได้แต่ราหูท่านให้โทษและทุกข์ด้วยนะครับถ้าเกิดย้ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนที่ย้ายเนี่ยราศีมิถุนออกจากมิถุนนะ ถ้าไม่ทำไม่ทำบูชาท่านก็ถามว่าท่านจะได้ลาภก็อาจจะไม่ได้มันแปลกนะของพวกนี้นี่มันมันมันกะเกณฑ์ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยถ้าคนราศีพฤษภทำรับปุ๊บก็จะเบาลง
อืม ค่ะ
นะครับเบาลงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่ว่ามันหายไปเลยนะครับอ่าราหูดาวราหูเนี่ยบางท่านก็เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะครับหมายถึงเจ้ากรรมนายเวรอันนี้ต้องก็หมายถึงว่าจะโดนกรรมเก่าเวรเก่าจะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม อ่า
ในดวงทั้งหมดสิบดวงเนี่ยดาวราหูน่ากลัวที่สุด
ค่ะท่านใดสนใจที่จะเอ่อเข้าร่วมพิธีกรรมนะคะ รับส่งพระราหูย้ายราศีนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ค่าใช้จ่ายท่านละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ท่านใดสามารถมาได้อยากให้เข้ามาร่วมงาน ถ้ามาไม่ได้จริงๆ บางคนไม่สะดวกเดินทาง อย่างเช่นอยู่ต่างจังหวัด อยู่ต่างประเทศ สามารถส่งรายชื่อเข้ามาได้เหมือนเดิม ส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมานะคะ ก็ทางทีมงานก็จะจัดเครื่องของไว้ให้บูชาให้จัดทำให้
ทำเหมือนตัวท่านมาในร่วมในวิธีนั่นแหละ
เมื่อ ค่ะ ที่ดูดวงทั้งแปดวันแล้วกันนะคะ
ครับ
เมื่อรอบที่แล้วอาจารย์ก้อยให้เด่นหนึ่งกับสี่นะ
เข้าหนึ่งนะ
สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะยืมเงินหรือกู้เงินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน บางท่านเนี่ยเอาเงินมาลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการงานในเงินก้อนโตนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน เกี่ยวกับเรื่องของงาน หรือเห็นช่องทางทำมาหากิน เกี่ยวกับเรื่องของงาน เป็นโอกาสและเป็นจังหวะที่ดีของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ การเงินดีนะคะสำหรับคนเกิดวันนี้ ถือว่ามีโชคลาภอาจจะได้โชคลาภจาก แฟนก็ได้ คนรักหรือเพศตรงข้าม ความรักเนี่ยยังเขาเรียกว่ายังคุยกันได้ไม่กี่คำ รู้สึกว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยอารมณ์จะแปรปรวนตลอดเวลานะคะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีสติ แนะนำให้สวดมนต์ไหว้พระโชคลาภจะเข้ามานะคะ เกี่ยวกับสุขภาพ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับระบบช่องคอนะคะ ช่องปาก
หวัดลงคอเจ็บคอ
โชคลาภในการเสี่ยงโชคไม่มีนะคะ คุณซื้อบนออกล่างนะคะ หรือไม่ซื้อไปแล้วก็ไม่ได้กลับตัวจะเป็นประมาณลักษณะแบบนี้ค่ะ
ครับเลขนำโชคของคนวันอาทิตย์ได้แก่เลขหนึ่งและเลขสองนะครับ ต่อไปเป็นคนเกิดวันจันทร์ครับ
ค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ช่วงระหว่างนี้คุณคิดหรือตัดสินใจอะไร เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว คุณไตร่ตรองไว้รอบคอบดีแล้วนะคะ ให้ทำไปได้เลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน บางท่านเนี่ยเขาเรียกว่ายังต้องทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน หรือบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินหรืออะไรอย่างนี้ ถือว่าดีนะคะ การเงินยังคงต้องรอคอยต่อไป นะคะ บางท่านมีเกณฑ์ที่จะรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกี่ยวกับความสำเร็จเกี่ยวกับงานที่ทำไว้ณปัจจุบันยังไม่ได้ณตอนนี้ แต่ว่าอนาคตดีแน่นอนนะคะ ความรักช่วงระหว่างนี้วุ่นวายเหลือเกินนะคะ บางท่านมีเกณฑ์รักสามเศร้าเราสามคน ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจไปนะ มันจะทำ มันจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะ ทำให้คุณน่ะแย่ลงนะคะ สุขภาพจริงๆไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกปวดหัวเครียดค่ะ <laughs> โชคลาภมีนะคะ จะได้โชคลาภจากคนรักหรือเพศตรงข้ามค่ะ
เลขนำโชคของคนวันจันทร์ได้แก่เลขเจ็ดครับ ครับ ต่อไปเป็นคนเกิดวันอังคารครับ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีของคนกับคนเกิดวันอังคารด้วยนะคะ ถ้าที่ผ่านมาไม่ดีเดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะ อ่า สำหรับคนเกิดวันอังคารนี้เด่นชัดเลย คุณจะเห็นช่องทางทำมาหากินหรือมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์จากเงินก้อนใหญ่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน เห็นชัดเจนเลยคนเกิดวันอังคารเนี่ยมีโชคลาภนะ เออ มันเป็นโอกาสดีๆเหมือนฟ้าเปิดและสำหรับคนเกิดวันนี้ การเงินดีนะคะ ไหลเข้ามาเร็วไหลออกเร็วเหมือนกันค่ะ ก็ระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้การใช้เงินก็แล้วกันนะคะ ความรักยังทรงๆอยู่บางคนมีเกณฑ์ที่จะต้องแบ่งเงินจ่ายเงินไปให้กับคนรัก สุขภาพของตัวเองอ่ะไม่เท่าไหร่นะ สุขภาพของคนเกิดวันอังคาร แต่ดูแลสุขภาพคนในครอบครัวก็แล้วกันนะคะ คนในครอบครัว โชคลาภมีนะคะ บอกไปแล้ว เออ รอบนี้ปังมากสำหรับคนเกิดวันอังคารยินดีด้วยค่ะ
เลขนำโชคของคนวันอังคารได้แก่เลขแปดและเลขเก้าครับ ต่อไปเป็นคนเกิดวันพุธกลางวันครับ
ค่ะ พุธกลางวันนะคะ เขาบอกว่ามีเกณฑ์จะหยิบยืมเงินใครหรือกู้เงินนะคะ จะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การงานอาจจะมีปัญหาบางคนมีเกณฑ์ถูกออกงาน หรือเชิญออกจากงานแบบกระทันหัน บางท่านเนี่ยทำงานเนี่ยอาจจะต้องแก้ไขใหม่ทั้งระบบเลยก็ต้องทำนะ ก็ยังดีกว่าที่จะโดนเชิญออกจากงาน การงานจะมีปัญหานะคะ ก็ค่อยๆใช้สติแก้ไขปัญหาไป เกี่ยวข้องกับการเงินก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนเกิดวันพุธกลางวัน การเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกได้เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความรัก ความรักดีนะคะ ถ้าบางท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีมือที่สามเข้ามาแทรกนะ สุขภาพของคนเกิดวันนี้ไม่มีอะไรนะคะ เจ็บป่วยเพียงเล็กน้อยรักษาหายทานยาหายนะคะ โชคลาภมีนะคะ เด่นชัดโชคลาภจะมาจากบุตรบริวารในบ้านหรือเลขที่บ้านนั่นเอง
ครับ ได้แก่เลขแปด เลขห้า และเลขหนึ่งครับ ครับ ต่อไปเป็นคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ
ค่ะ พุธกลางคืนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจออุบัติเหตุหรือสิ่งที่ไม่คาดฝันนะคะ ให้ตกอกตกใจ ให้ตั้งสติให้ดีนะคะ ทุกๆอย่างเหตุการณ์จะผ่านไปได้ถ้าคุณมีสตินะคะ และปัญญาเกิดเมื่อไหร่ไปตามมา และจะได้แก้ปัญหาได้ อ่า การงานยังต้องเหน็ดเหนื่อยตามลำพัง เหนื่อยแต่ผ่านไปได้ การเงินดีค่ะสำหรับคนเกิดวันนี้ การเงินยังไหลคล่องอยู่ เกี่ยวความรักโอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร สุขภาพให้ระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพละกัน เพราะว่ามันเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของงานที่มันสะสม หรือการที่คุณทำงานหลายๆอย่าง ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน มันวุ่นวายไปหมดเลย ให้ลำดับจัดสรรให้ดีๆ ร่างกายก็ต้องการที่จะพักผ่อน พักทั้งร่างกายและสมองด้วยนะคะ โชคลาภไม่มีค่ะสำหรับคนเกิดวันนี้ แนะนำพุธกลางคืนให้ไป แก้ดวงนิดนึง สร้างกุฏิสงฆ์ สร้างโรงพยาบาล หรือ เครื่องมือการแพทย์ให้ไปร่วมบุญแบบนี้เพื่อแก้ดวงตัวเองนะคะ
ครับ
อ่า
ปล่อยปลาได้ไหมอาจารย์ก้อย
ปล่อยปลา ปล่อยปลาก็ได้ค่ะ
ครับได้แก่เลขแปดเลขศูนย์และเลขสองครับ
นะ
ครับต่อไปเป็นคนเกิดวันพฤหัสบดีครับ
ค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงระหว่างนี้คนเกิดวันวันนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะวุ่นวาย เขาบอกว่าให้คุณสงบสติอารมณ์คุณไว้ก่อน อ่า รู้จักปรับทัศนคติของเรา รู้จักรับฟังคนอื่นให้มากขึ้น เขาบอกให้ฟังให้มากขึ้น พูดให้น้อยลง ข้างในของคุณน่ะมันเดือดปุดปุด มันรู้สึกวุ่นวาย ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองสงบให้มีสติ แล้วทุกๆอย่างจะดีเองนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานอย่าไปคิดเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้ว ถ้าจะคิดคิดเพื่อแก้ไขจะดีกว่า ไปคิดถึงแต่เรื่องราวเรื่องความหลังเรื่องสิ่งที่ผ่านมาไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะสำหรับคนเกิดวันนี้ต้องบอกก่อน ถ้าคิดเพื่อแก้ถือว่าดีค่ะ การเงินเนี่ยช่วงระหว่างนี้ยังไหลดีอยู่นะคะ แต่อาจจะไม่คล่องเหมือนวีคที่แล้วนะคะ ความรักดีค่ะสำหรับคนเกิดวันนี้อ่าอยู่กับคนรักเมื่อไหร่ก็สุมหัวกันกินน่ะประมาณนี้นะคะ สุขภาพคนเกิดวันนี้ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อย เรียกว่าอ่อนล้าเพลีย มันเป็นลักษณะต่อเนื่องมาจาก วันเวลาที่ผ่านมา อ่า ไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็นวีคนี้นะคะ อ่า เกี่ยวกับสุขภาพให้ระมัดระวังการปวดหลังปวดเอวค่ะ โชคลาภมีนะคะสำหรับคนเกิดวันนี้ เวลาเห็นโชคลาภที่เห็นเด่นชัดจะมาจากเรื่องงานค่ะ ของคนเกิดวันพฤหัส แต่คนเกิดวันพฤหัสต้องรีบคว้ารีบไขว่เอาไว้ถึงจะมีนะคะ
นำโชคได้แก่เลขศูนย์และเลขหกครับ
ค่ะ
ครับต่อไปเป็นคนเกิดวันศุกร์ครับ
ค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ มีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของงานค่ะ แต่คุณอาจจะช่วงนี้รู้สึกหงุดหงิดง่ายไปสักหน่อย คนเกิดวันศุกร์บางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะไปร่วมหุ้นเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือไปดูงานทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานมีการต่อยอดไปได้ดีนะคะ การเงินดีค่ะ ถือว่าเป็นจังหวะดีๆของเกินเกิดวันศุกร์นะคะ งานดีเงินดี ความรักเนี่ยให้ระมัดระวังคำพูดนิดนึงก็แล้วกันเนาะ พูดอะไรรู้จักถนอม ถนอมน้ำใจคนใกล้ตัวจะดี คุณนะพร้อมสับเขาตลอดเวลาเลยเนาะ เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยให้เรามาระวังเกี่ยวโรคเกี่ยวกับในร่มผ้าหรือเพศสัมพันธ์ช่องท้องค่ะ โชคลาภมีไหมโชคลาภไม่มีนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ถ้ามีก็น้อยมากค่ะ แต่เห็นเด่นชัดมาจากเรื่องงานค่ะ
เลขนำโชคของคนวันศุกร์ได้แก่เลขหนึ่งเลขเจ็ดและเลขห้าครับ ครับต่อไปเป็นคนเกิดวันเสาร์นะครับ
ค่ะคนเกิดวันเสาร์นะคะ อารมณ์ช่วงนี้อยากจะไปเที่ยว ไม่อยากอยู่เลย ไปไหนก็ได้ไม่อยากอยู่บ้าน อยากจะเดินทาง ไปตรงไหนก็ได้ออกไปปากซอยก็ยังดี <laughs> ประมาณนี้
ไปเที่ยวห้างก็ยังยังพอได้เนาะ
ค่ะเขาบอกอารมณ์มันเป็นแบบนี้ การงานยังต้องรับผิดชอบ ยังต้องดูแล ยังต้อง take care คนอื่นๆ มีความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวสำเรื่องสำหรับเรื่องงาน แต่ถือว่าดีนะคะ การเงินก็ดีค่ะยังต้องรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือการเงินเนี่ยคุณบางท่านมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าการเงินจะตึงมือให้ระมัดระวังก็แล้วกัน แต่ถ้าคุณรู้จักจัดสรรเงินให้ดีๆ มันจะผ่านไปได้นะคะในวีคนี้ความรักรู้สึกเหมือนเหม็นขี้หน้าเบื่อขี้หน้าไม่อยากจะเจอไม่อยากจะเจอ อยากจะแยกแยกห่างๆอยากอยู่กันคนละมุมประมาณนี้นะคะ บางท่านก็มีเกณฑ์ห่างไกลกับคนรักนานๆมาเจอกันทีค่ะ
ไม่ใช่แฟนแวบไปเที่ยวใช่ไหม
มันมีด้วยแบบนั้นก็ถือว่าโอเคเนาะก็ถือว่าเป็นไปตามดวงนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพคุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไรให้ดูแลรักษาสุขภาพคุณให้ดีๆ เช่นบางคนมีโรคประจำตัวความดันเบาหวานหัวใจ ต้องดูแลตัวเองยังไงต้องพักผ่อนให้เพียงพออาหารอะไรห้ามกิน โชคลาภมีนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์แหล่งที่มาของโชคลาภได้แก่คู่ครองค่ะ หรือเพศตรงข้ามก็ได้ค่ะ
นำโชคโชคของคนวันเสาร์ได้แก่เลขหกครับ ครับสรุปเลขของคนทั้งแปดวันนะครับสรุปแล้วเด่นเลขหนึ่งกับเลขแปดนะครับ
อ้าว
มันจะมาตัวเดิมอีกหรือเปล่าเนี่ย รอบที่แล้วอาจารย์ก้อยให้เด่นอะไรนะครับ
หนึ่งกับสี่ค่ะ
หนึ่งกับสี่ ก็มาหนึ่งนะครับรอบนี้หนึ่งกับแปดเอาว่ากันไป
ค่ะ ที่มืออาจารย์ก้อยเนี่ยจะเป็นปีเสียทองแท้นะคะแม่ตอนนี้ทองกำลังพุ่งแรงแซงทางโค้ง อาจารย์นี้ก็โชคดีจริงๆเลย <laughs> ตั้งแต่ได้มานี่เงินก็ไหลมาเทมาทะลักตลอดนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นปีเสียเงินแท้ค่ะมีเงินแท้และทองแท้นะคะ อ่ะสำหรับที่ข้อมือของอาจารย์พงศกรจะเป็นเงินแท้ชุบทองคำ
ทองยี่สิบสี่ เค
ชุดชุบทอง ยี่สิบสี่ เค ค่ะนะคะราคาเริ่มต้น สองพันสี่ร้อย บาทท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาอยากมีโชคลาภนะคะก็ทุกๆครั้งที่จัดงาน
เอาไปเสริมดวง
นะ ค่ะทุกๆครั้งบอกก่อนเลยที่จัดงานหรือทำพิธีกรรมใดๆก็แล้วแต่อาจารย์พงศกรเขาบอกว่าแอบดีใจ ที่เห็นทุกๆท่านเนี่ยไปดูที่ข้อมือได้เลยแฟนคลับเราตัวจริงมีปีเสียติดตัวมานั่นแหละเป็นสิ่งที่คนฉลาดเขาทำกันเวลาเข้าพิธีเวลาทำอะไรเนี่ยพกปีเสียติดตัวมานะคะอ่าเอามาเข้าพิธีด้วยนะคะเพราะว่าปีเสียของอาจารย์พงศกรเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะยังไม่รู้จักกัน จะคำนวณจากวันเดือนปีเกิดของคุณมันเป็นของเฉพาะบุคคลนะคะบางทีบางคนซื้อมาเอ่อบูชามาแล้วอยากจะให้แฟนอยากจะให้ลูกอันนั้นก็ต้องเอาวันเดือนปีเกิดของลูกของแฟนมาทำโดยเฉพาะประมาณนี้ถ้ามีโชคลาภแล้วหลายๆท่านเนี่ยเรียกว่าบ้านหนึ่งมี ห้าเส้นหกเส้นสูงสุดรู้สึกจะเจ็ดหรือแปดเนาะอาจารย์ มีอยู่บ้านหนึ่งเจ็ดหรือแปดเส้นเนี่ยแหละอ่า
ครับหลายเส้นอยู่ครับจำจำไม่ได้เหมือนกันนะ
บางคนมีเงินแล้วมีทองแล้วก็เพิ่มไปประมาณนี้นะคะมีโชคลาภกันไปนะคะก็ยินดีด้วยนะคะอย่าเชื่อจนกว่าจะได้พิสูจน์ค่ะ
ก็อย่าลืม เทปรหัสลับดวงเมืองด้วยนะครับแล้วก็ใบไม้พลังจิตอีกหลายเทปนะครับแล้วรอบนี้อาจารย์จะมาอัดเพิ่มนะครับของขุมทรัพย์ดวงเมืองนะครับการดูขุมทรัพย์ดวงเมืองก็คือหาแหล่งที่มาของเลขโชคนะครับลองรับฟังดูครับรอบนี้เป็นรอบรอบแรกที่อาจารย์ค้นแล้วเอามาใส่ให้นะครับ
สำหรับที่มือของอาจารย์ก้อยนะคะที่หลายๆท่านถามถึงประคำไม้นะคะผ่านพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะเอาไว้สวดมนต์ ท่านใดที่ได้ดูดวง ตรวจดวงกับอาจารย์ก้อยและอาจารย์พงศกรอาจารย์จะแนะนำให้สวดมนต์อิติปิโสร้อยแปดจบท่านใดมีอยู่แล้วไปหยิบประคำมานะสวดตั้งนะโมสามจบสวดอิติปิโสร้อยแปดจบนะคะทุกๆวันในตอนเช้าโชคลาภบังเกิดแน่นอนรับประกันเลยนะคะอ่าท่านใดสนใจก็ทักมานะคะผ่านพิธีปลุกเสกแล้วสำหรับพระราหูที่หลายๆท่านที่ถามองค์นี้เนี่ยไม่มีให้บูชานะคะเดี๋ยวทีมงานจะขึ้นรูปพระราหูให้เนื่องจากห่างหายกันไปนานหลายๆท่านคิดถึงนะคะอยากจะดูรูปพระราหูที่ทรงเครื่องเต็มๆนะคะเดี๋ยวทีมงานจะขึ้นให้นะคะราคา สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ
เป็นชุบเอ่อเป็น
ปักทองเขาเรียกปักทอง
ปัดทองโอเค
ค่ะและท่านก็จะได้เห็นอีกครั้งหนึ่งก็ในงานพิธีรับส่งพระราหูนะคะบนโต๊ะพิธีจะมีพระราหูอยู่บนโต๊ะพิธีทั้งหมดแปดองค์นะคะก็มีคนสั่งจองเข้ามาค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวต้องฝากไว้นิดนึงสำหรับทุกทุกท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ทั้งสองด้วยนะคะเพื่อ
ให้กับทีมงานเราจะได้มีกำลังใจ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะกันใหม่ในเทปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ